กระบะไททันนะครับ ย้ำเลยนะว่าสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายของสิ้นเดือนแล้วนะครับ โปรจะหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรซื้อสดนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์นะครับทางของแถมพรีเมียมต่างๆนะ บอกเลยว่าจะหมดโปรแล้วนะครับ และรถสวยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าได้โปรดีพิเศษเลยนะ และราคาสวยราคาดีแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ คลิปนี้ไปบอกเลยนะว่ารถคันนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับ สวยน่าใช้เป็นกระบะแคปออโต้ ตัวสูงนะครับ เกียร์กระปุกนะ เกียร์กระปุก 6 สปีดนะครับ 183 แรงม้า ออปชั่นคุ้มๆ ครบๆ นะครับ ตัวใหม่หน้าใหม่สภาพสวยงามนะครับ คันนี้เลยนะ ผมบอกเลยว่า ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ รถสวยราคาดีนะครับ จะเงินสดหรือเงินผ่อนก็ได้นะครับ จะเงินสดหรือเงินผ่อนก็ได้นะครับ คันนี้บอกเลยว่าจะเงินสดก็ดีนะครับ ก็บอกเลยว่า ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะครับ ก็ขาย 359,000เป็นราคาพิเศษไปนะครับ ออกใหม่บอกเลยว่ามี 800,000 นะครับ วันนี้ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 นะครับ ตัว GLX นะ รถปี 17 ด้วยนะครับ แคปยกสูงและสีหายาก เป็นสีเทาดำนะครับ สวยงามมากนะครับ สภาพนี้ไปบอกเลยว่าราคาถือว่าดีถือว่าสวยนะครับ รถใช้ยาวๆนะครับ กระบะแคปคันนี้ไททันพลัสใครหาอยู่นะครับ Mivec Clean Desel นะ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ชมหน้าชมตานะครับ สภาพสวยงามแบบนี้นะครับ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ ราคานะครับเงินสด 359,000 บาทครับ และถ้าเป็นตัวจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้ยอดเต็มๆนะครับ ยอดเต็มนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อยู่ที่งวดละ 6,500 บาทครับ สังเกตนะรถสวยๆแบบนี้นะครับ มาไวไปไวนะครับ เอาง่ายที่ไม่ค่อยถ่ายเพราะอะไรครับ เอาออกมายากนะครับ รถยังล้างสปาไม่เสร็จนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะ ถ่ายไปครั้งเดียวตอนที่ว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ ก็วันนี้มีโอกาสแล้วนะครับ พื้นที่โล่งแล้วนะครับ ดูนะนี่พื้นที่ย้ายไปสาขาใหม่แล้ว ตรงนี้ก็เลยมีพื้นที่ว่างให้เอารถออกมาตั้งถ่ายนะครับ ก็ราคาถือว่าสวยถือว่าดีถือว่าถูกนะครับ น่าจะเป็นราคาที่เกือบถูกที่สุดแล้วนะครับคันนี้นะ กระบะแคปยกสูงนะครับปี 17 ด้วยนะครับ สนใจโทรหาเป้เลยนะครับเดี๋ยวเป้พามาดูนะว่าสภาพรถเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีเดิมสีเนี้ยจะเป็นสีเทานะครับ เข้มๆแบบนี้ กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ สภาพรถสวยรถเดิมนะครับ คิ้วล้อมีให้ครบนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับ ฝากระโปรงก็เดิม นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็เดิมก็สวยเช่นกันนะครับ กระจกด้านหน้าครับก็เดิมนะนี่ AGC Auto Move นะครับ นี่ของเดิมจากศูนย์เลยนะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับ แล้วก็มีระบบ IMMO นะครับ เป็นระบบป้องกันการโจรกรรมนะครับ ก็มีมาให้ครบนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ส่วนตัวแม็กนะครับ ได้เป็นแม็กเดิมแท้นะครับ แม็กอลอยแท้นะครับ ยางดันลอป นะ สภาพเดิมสภาพสวยปี 24 นะครับ ปี 24 นะครับ ตัวนี้นะครับ แม็กแท้ยางใหม่นะครับ ดอกสภาพดีแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อนะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ รถสวยรถดีนะครับ สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสอลูมิเนียมเนาะมันจะทนนะครับ มันจะทนนะ ด้านท้ายกันชนท้ายมีให้ครบนะครับ กล้องมีครบเดิมโรงงานด้วยนะครับ เป็นกล้องเดิมโรงงานนะครับ กล้องเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับแม็กไลเนอร์สภาพเดิมๆสวยๆนะครับตะเข็บโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ก็เดิมเห็นไหม เนี่ยเดิม เดิมเดิม นะครับ อ่ะราคาดีราคาสวยนะครับ สนใจโทรหาเลยครับ เบอร์เป้นะ 0947894848 ครับท่อเดิมช่วงล่างเดิมลูกหมากก็เดิมนะครับ ใครหาอยู่นะ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ Mivec Clean Diesel นะครับ รถสวยน่าใช้โครงสร้างเดิมทั้งลำนะครับ คันนี้นะครับ เฟรมเดิมสภาพสวยงามนะครับ เฟรมเดิมนะนี่เลขเฟรมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่เลขเฟรมทุกอย่างอยู่ครบ นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมสีนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ หลังคาต่างๆ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ตัว push start ได้มาครบนะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ไฟตัดหมอกปรับได้4ระดับนะครับ ไฟตัดหมอกปรับได้4ระดับคอนโซลจะเป็นสีดำตัดด้วยตัวสีเทาๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพดีนะครับ ใครสนใจจัดจับจองได้เลยนะครับ เบาะสภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับ หัวน็อตเดิมเดิมนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะ แล้วก็ตัวถังต่างๆนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ตัวถังต่างสภาพเดิม นะครับ เดิมนะประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับ ตัวถังเดิมแน่นอนสวยงามนะครับ อ่ะคันนี้ใครสนใจจะจับจองบอกกันได้เลยนะครับ ราคานะครับบอกเลยว่าถูกนะ แล้วดูนะครับนี่สปอตเป็นอาร์คต่างๆ ก็เดิม นะครับ สภาพเดิม นะครับ เดิม นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะ หนาตึงแบบนี้นะครับ หนาตึงแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยเบาะก็ยกได้นะครับ ยกระดับได้แบบนี้นะครับ เบาะยกระดับได้นะครับ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์6 speed นะครับเบรกมือ manual นะครับ push start ได้มาครบนะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ซอกประตูต่างๆนะครับ นี่เดิมๆนะ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ แล้วก็จอนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเป้ ขอเหยียบนะครับ เดี๋ยวขอเหยียบเบรกซ้ายดูนะครับเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะ สตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่แรงมากนะ บอกเลยว่าเพิ่งเคยขี่เป็นครั้งที่2นะ ก็ยังตกใจอยู่ เพราะว่ามันแรงจริงนะครับ รถมันแรงนะครับ บอกเลยนะมิซูแรงจริงนะครับ เครื่องแรง แรงกว่านิสสันอีกนะครับ ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับ เครื่องเท่ากันนะ แต่ว่าประสิทธิภาพของเขานะครับ ดีเยี่ยมเลยนะครับ USB iPod วิทยุมีครบหมดเลยนะครับ CD Bluetooth นะครับ Air Auto นะครับ Air Auto นะ แล้วดูครับเข้าเกียร์ถอยนะปึ๊บ นี่กล้องมีให้ครบ นะครับ กล้องมีให้ครบ นะครับ นี่สภาพเดิมๆ สภาพเดิมนะครับ แล้วก็ USB ชาร์จทุกอย่างมีครบนะครับ USB ชาร์จทุกอย่างมีครบนะครับ นี่เดิมนะ นี่เดิมเห็นไหม กุญแจนะครับ เป็นคีย์ไขแบบนี้ ครบเครื่องนะครับคันนี้ อันนี้ไมล์ก็อยู่ประมาณแสนเดียวนะครับ ไมล์แสนเดียวนะ ไมล์แสนเดียวนะครับ push start ได้มาครบกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กซ้ายขวามีให้ครบนะครับ นี่ แต่ดังปกตินะครับ แล้วก็ปรับ volume ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซอสต่างๆนะครับ เลือกได้เลยนะครับ USB iPod วิทยุ DVD Bluetooth นะครับ เสียงช่องต่อภายนอกนะครับ มีครบหมดเลยทุกอย่างนะครับ มีครบหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเครื่องเดี๋ยวไปพาไปดูนะครับ คันนี้นะรถเดิมๆนะครับ 359,000นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมโครงสร้างเดิมเครื่องก็เดิมนะครับ อันนี้น่าใช้นะครับ คือรถมันสวยจริงนะครับ ดูสิครับ จะผ่อนก็ได้ ซื้อสดก็ได้นะครับ ไฟหน้ามีไฟ daytime ให้ครบแบบนี้นะครับ เครื่องเขามันเร็วนะครับ เครื่องเขามันเร็วนะครับ คันหน้าเดิมนะครับ คันหน้าเดิมนะครับ LH ต่างๆนะครับนี่เดิมเดิมนะครับ หัวนงน็อตเดิมนะครับ ฝาเดิม นะครับ ฝาเดิมหัวนงน็อตเดิมนะครับ นี่เทอร์โบนะครับ RH เนาะก็เป็นตัวปลาปั๊มนะครับ ว่าคันหน้าเดิมไหมนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ อันนี้ก็สติกเกอร์ตาปั๊มอยู่ครบนะครับนี่อยู่ครบนะ แก้มเดิมสภาพสวยนะครับ เครื่องนะครับเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ นี่สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ คันนี้นะครับปี 17 359,000นะครับ ราคาถูกลง 60% นะครับ ถ้าสวยแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ น่าใช้จริงๆนะครับ เป็นตัวยกสูงด้วยนะครับ แม็กแท้ยางใหม่นะ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ากล้องหลังก็มีครบนะครับ ออกใหม่ 803,000นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 803,000นะ วันนี้เหลือแค่ 359,000ครับ คุ้มๆเลย คันนี้นะครับ รถสวยราคาดีนะครับ กับราคานี้นะครับ แคปนะ เป็นแคปนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยสภาพงามนะครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ รถอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ มีไฟแนนซ์นะครับรองรับมากกว่า10ที่ แล้วก็มีการตรวจสภาพรถให้พร้อม 200 กว่ารายการนะครับ แล้วก็มีจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยทุกจังหวัดครับ ย้ำเลยนะว่ารถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงจัดจับจองบอกกันได้นะครับ รถสวยแบบนี้ห้ามพลาดเลยครับ